สวัสดีครับไฟต์คลาสสิกครับรายการที่จะนำเอามวยโลกแห่งความทรงจำในอดีตกลับมารำลึกความมันและความคลาสสิกกันอีกครั้ง ทุกวันพุธทางเพจกีฬาเดลินิวส์และก็ YouTube ช่องไฟต์คลาสสิกนะครับ สัปดาห์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ 34 ปีที่แล้วครับศึกมวยชิงตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นมิดเดิลเวท ที่ว่างนะครับของ WBC ครับ ชกกันที่ลาสเวกัสฮิลตันนะครับใน นครลาสเวกัสรัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกาครับนี่คือ ไอ้กระทิงเปลี่ยวจากอาร์เจนตินาครับ เจ้าของสถิติชนะ 65 ครับแพ้ 3 เสมอ 2 น็อก 45 ครับ ฉายาคือ The Hammer ครับฮวนโดมิงโกโรดันครับหรือว่าบ้านเราเรียกว่ากระทิงเปลี่ยวครับ สื่อมวยโลกบ้านเราว่ากันอย่างนั้นนะครับ ขณะที่คู่ชกของโรดันครับ เห็นหน้าค่าตาคงคุ้นหน้ากันดีครับแฟนมวยโลกในยุค 8090 ครับ จากดีทรอยต์มิชิแกนครับสถิติชนะ 44 แพ้ 2 ครับน็อก 37 มาพร้อมเทรนเนอร์คู่ใจครับเอมานูเอล สจวตครับซ้ายมือนี่ครับ The Hitman ครับโธมัส เฮิร์นส์ครับ นี่คือความพยายามของโทมัส เฮิร์นส์ครับในการจะเป็นมนุษย์คนแรกของโลกครับที่คว้าแชมป์โลก 4 รุ่น 4 พิกัดน้ำหนักครับยกแรกเริ่มขึ้นครับโรดันกางเกงสีแดงครับ พุ่งเข้าใส่เลยครับตามฉายา เอาครับ เฮิร์นส์นี่ อย่างที่เรียนครับว่ากำลัง ตามหาแชมป์โลก
He's winging.
รุ่นที่ 4 ครับ ดูพลิ้วครับ บวกกันเลยครับ เอาครับโรดันนี่เกียร์ถอยหลังถอดทิ้งไว้ที่บ้านครับลุยเป็นการใหญ่
The right thing to do.
Tommy's find out how awkward I told you Roldan is.
Right, well, you know, you can't pull back from
เฮิร์นส์นี่ก่อนหน้านี้นี่เป็นแชมป์โลก เวลเตอร์เวทนะครับซูเปอร์มิดเดิลเวทแล้วก็ข้ามไปถึงไลท์เฮฟวีเวทมาแล้วนะครับ เพิ่งจะได้แชมป์โลกรุ่นที่ 3 รุ่นไลท์เฮฟวีเวทก่อนหน้าไฟต์นี้ครับชนะเดนิสแอนดรีเอาขวาครับทุบเข้าโอ้โหกกหูลงไปแล้วครับโรดัน ยกแรกเท่านั้นเองครับเพิ่งจะผ่านไปนาทีเดียวครับมา กรรมการบนเวทีครับมิลส์เลนนับครับ ออกมาคึกคักกับโดนของเฮิร์นเข้าไปครับหล่นเลยครับ
And Tommy went right back to the body.
โรดันนี่ เอา ละครับ
Yeah, but Tommy's got to be careful because he's going to swing.
บวก ด้วยบวกสู้เลยครับเอาละครับ เป็นไงเป็นกันวัดดวงแล้วครับโรดันลุยครับเฮิร์นส์
Tommy's got his head up.
จะเอาโดนเข้าไปเหมือนกันครับมาเฮิร์นส์นี่ก็เป็นประเภทไปไม่ลามาไม่ไหวเหมือนกันนะครับ คางนี่โดนไม่ค่อยได้ครับดูครับโดนล็อกแขนแน่นเลยครับมิวสเลนต้องแกะออกมา
Roldan just coming out to him.
ยิงขวา
Well, Hearns is fighting his fight now.
บวกหมัดกันหน้าเสียวไส้ครับมวยคู่นี้
That's it. Nailed the overhand.
And Tommy is holding.
Yeah, he's holding.
นี่เหมือนจะโดนเข้าไป
Tommy had him down, and Tommy's going to hold him.
นี่ต้องเกาะต้องกอดเหมือนกันนะครับเฮิร์นส์ ก่อนหน้านี้นี่เพิ่งจะไฟต์ก่อนหน้านี้เองครับอย่างที่เรียนครับเพิ่งจะได้แชมป์โลกไลท์เฮฟวีเวทมาครับชนะเดนิสแอนดรีสครับ
And they still have a minute to go.
ได้แชมป์ไลท์เฮฟวีเวท WBC ครับแต่ว่าไฟต์นี้ลดลงมาต่อยมิดเดิลเวทครับ ก็เป็น แชมป์โลก WBC ที่ว่างลงครับหลังจากชูการ์เรย์เลนาร์ดครับ
Roldan is a bag of muscles. That's what he is.
สละตำแหน่งครับเพราะว่าประกาศแขวนนวมครับหลังจากกลับมาเอาชนะมาวินแฮกเลอร์ครับในปีเดียวกันนั้นนะครับ
Hearns is now pushing his head down. That's experience.
ชนะแฮกเลอร์แล้วก็มา
Tommy's got to get on those legs and start moving side to side.
หมด ก็เรียกว่าหมดแรง จูงใจชั่วคราวครับเลนาร์ด ประกาศแขวนนวม
Box Roldan. He's got the box Roldan.
ไปครับแชมป์ก็ว่างครับ เฮิร์นส์กับโรดานก็ชิงที่ว่างกันอ้าวดูครับยกเลยครับ
Takes that energy. That was something wrong to do.
ได้เป็นหนึ่งนับแล้วครับเฮิร์นส์ ขณะที่โรดันนี่ก็
Side.
ดีกรีนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเคย
If I was Tommy, I'd move a lot to my right.
ชิงแชมป์โลกจากมาวินแฮกเลอร์มาแล้วครับ
Move to his left.
โดนขวา
Quick right hand again.
เจอกับมา วินแฮกเลอร์ปี 1984 ครับ3 ปีก่อนหน้าไฟต์นี้ครับ ต่อยแฮกเลอร์นับด้วยเอาโดนขวาอีกหมัดหนึ่งหล่นพร้อมเสียงระฆังเลยครับโอ้โห
He has to get up.
Roldan went down at
ต้องอันนี้ระฆังไม่ช่วยนะครับต้องลุกก่อนนับ10นะครับมาอย่างงานแพ้น็อก
Has to get up.
เอาครับ6
All right, he's up now. Now the corner can come get him.
7 ครับลุกครับ โอ้โหรอดไปครับ
What are they doing?
โรดัน
The corner's got to wake up over there.
ลุย ดีๆครับโดน เฮิร์นเข้าไปทุบกกหูเข้าไป2ทีครับนี่เป็นนับที่2นะครับ
It was just a short chopping right, did not look like.
เข้า กกหูครับ โอ้ โห
After that, both fighters missed rather badly.
นี่ครับบ่งบอกได้เป็นอย่างดีครับว่าพลังกำปั้นของเฮิร์นส์นี่
Roldan still looks a little wobbly.
มหาวายร้ายขนาดไหนครับ
So he's going to come out throwing him.
ยกที่ 2ครับ
But both fighters have been hurt in this fight.
กำหนด
That's what Hearns has to do.
12 ยกนะครับมวย คู่นี้
Has to hide on this guy. Go side to side.
โรดันนี่ ขนาดมาวินแฮกเลอร์ยังกว่าจะชนะได้นี่ เต็มกลืนนะครับ
Roldan is dropping his left hand. That's why he's getting caught with that right hand.
โขลกกัน10 ยกเอาโดนซ้ายเฮิร์นส์ล่วงลงไปอีก แล้ว
When he got hit with that one.
นับที่3ครับโอ้โหไปกันใหญ่
He was off balance.
ผู้ใหญ่ข้างเวทีนี่บอกว่ากึ่งเสียหลักครับแต่ว่าก็โดนด้วยครับนับครับ
Well, this is the different calibers of the fighters.
เอาครับ เปิด
You can tell by Hearns got the experience by being in there.
2 ยกมายังไม่ ถึงยก เรียกว่ายังไม่ถึงยกครึ่งเลยครับโดนไป 3 นับแล้ว
Keep moving.
โรดันจะลุยแล้วครับเฮิร์นส์กดขวา
Hearns is trying to aim that right hand.
ช่วงชกนี่ยาวกว่าเยอะนะครับเฮิร์น ส์
All Hearns has to do is really settle down.
ตัวนี่สูงใหญ่กว่าครับเฮิร์นส์นี่สูง 185 เซนติเมตรนะครับขณะที่โรดันนี่สูงแค่ 173 ครับ
One big shot.
That's what he's looking for, like that.
ยิงขวา
He's looking to throw that overhand baby.
แต่ว่าน้ำหนักเท่ากันนะครับ
Hearns is really grabbing inside.
น้ำหนักนี่ 159 ปอนด์เท่ากันนะครับ
Hearns can't get too cocky yet. You should be snapping that jab and keeping him at long range.
I don't know why Tommy doesn't slide over to the side.
At least what Tommy's doing, which is good, is he's bending down.
เอาครับเฮิร์นส์ ดู ยิงขวาบวกกันเลยครับแหมมวยคู่นี้
That was a nice punch there.
ต่อยกันนี่เสียวไส้จริงๆ
Hurt Roldan again in that exchange.
เฮิร์นส์วันนั้นนี่อายุ 29 นะครับ
Tommy's a lot quicker. That's
วันนี้นี่ก็
what's happening.
63 ครับ ขณะที่โรดัน
Trying to aim that right hand and drop that right hand over
นี่ ถ้า ยังมีชีวิตอยู่ปีนี้ก็ 64 แล้วครับ ก็เพิ่งจะเสียชีวิต
Roldan's hand that's down, his left hand down.
ไปเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองครับ
All the sparring in the gym could never have
ก็
Quick, quick, quick.
ด้วยโรคเฮงซวยที่ชื่อว่าโควิด นี่แหละครับ
See, quick. He's gonna try to hit him quick.
เสียชีวิตไปด้วยวัย 63 ปีครับฮวนโดมิงโกโรดัน
Ooh.
ยิงขวาเอาละครับเฮิร์นส์
Hit Tommy on top of the head that time.
Roldan's got to go to the body some too.
ปล่อยให้โดนเข้าจุด โฟกัสไม่ได้นะครับเฮิร์นส์นี่
He's not going to the body at all. He's head chop, he's just head hunting.
ไปไม่ลามาไม่ไหวให้เห็นกันอยู่บ่อยๆครับโดยเฉพาะไฟกับ
Two.
แอคเลอร์นี่โอ้โหโดนเข้าไปหลับคาไหลไปเลยครับ
Have been scored already by Hearns, 2 in round one.
อยู่วงนอกครับเฮิร์นส์ช่วงชกได้เปรียบ
Trying to get closer to
ก่อนชกนี่ได้รับการวางตัวเป็นต่ออยู่
Hearns, willing to take the punishment to get inside.
And Hearns is not snapping a jab at all.
พอสมควร นะครับ 8-5 นะครับเฮิร์นส์
So every punch is a big punch.
เอาครับโรดันลุย
Home run.
How's Hearns getting out of this is because he's dipping down when Roldan's throwing the punch, which takes the impact off of it.
ไฟนี้ นี่รับค่าตัวไป
Hearns has got to be the quickest one.
1,100,000 เหรียญครับ เฮิร์นส์
He's got to be first. He's got to keep moving,
ขณะที่โรดันเนี่ยรับไป 250,000 เหรียญครับ
keep Roldan off balance.
Now he's using his jab a little bit, moving side to side. That's what he should have been doing from the very beginning. He doesn't have to fight Roldan's fight.
เดินสาวกับปัดดูครับมาโรดันครับจะวิ่งเข้าใส่
Nice body shot there. They threw at Tommy.
2 ยกโดนไป3นับครับ อ้าวครับหมดยก
At the end of round, scheduled for 12.
ยกที่3ครับดูกันต่อ โธมัสเฮิร์นส์ครับกางเกงสีทองครับ สไตล์คล้องยิมครับแหมเจอกับฮวนโดมิงโกโรดันครับ
You gotta watch Roldan's uppercut. He's sneaky. He had a sneaky uppercut.
ชิงแชมป์โลกที่ว่างรุ่นมิดเดิลเวท WBC ครับอ้าวครับโรดันยิงขวา
What Roldan does wrong is that he drops that left hand.
โดนไป 3 นับแล้วครับโรดัน 2 ยกแรก
He's vulnerable for that straight right.
ลุยครับ แหม
Hearns is starting to use that jab now.
ไม่มีทาง เลือกอื่นใดครับ หลังจากแพ้มาวินแฮกเลอร์เนี่ยโรดันกลับไปทำฟอร์มมานะครับก็
That's that uppercut I was telling you about.
You know, I can see when Roldan's going to throw that hand now, and he winds up.
ชกชนะมาอีก 13 ไฟต์รวดนะครับโดยเฉพาะไฟต์
Yeah,
ที่
you probably see it coming, but I wonder.
เขาน็อกเจมส์เดอะฮิตคินเช่นนะครับ
He caught Tommy
เอาโดนเข้าไปบ้างครับเฮิร์นส์ต้องกอดครับคว้ากอดเลยครับ เฮิร์นส์
Just holding. See, that's the experience I was telling you from smart fighters.
มือซ้ายล็อก แขนมือขวา คว้าคอเลยครับ
When they get hurt like that, you hold.
Hearns ain't letting him go.
โรดานเน่
<laughs> Hearns grabbing for dear life.
2ไฟต์ก่อนหน้านี้ ครับน็อกเจมส์เดอะฮิตคินเช่นครับเรียกว่า
Holding Roldan
คืนฟอร์มครับ แล้วก็ได้โอกาส
was something Hearns did not do in his loss to Sugar Ray Leonard.
ชิงแชมป์โลกกับเฮิร์นส์ในไฟต์ นี้ครับ
He hadn't had to do it to that point. He was knocking everybody out.
น็อกเจมส์คินเช่นในเดือนเมษายนครับแล้วก็ไฟต์นี้มาเจอกับเฮิร์นส์ในเดือน
He's learned how to do that.
Hearns is trying to intimidate him right now.
And Roldan came right back with a right hand.
ตุลาคม นะครับเอาแล้วครับ
Nice.
29 ตุลาคมนะ
Another one. He's got Tommy in a little bit of
ครับไฟต์นี้ชก กัน
Tommy's hurt.
trouble.
Tommy's hurt a little bit. He just can't let Tommy go.
ยกนี้เริ่มจะโดนครับเฮิ ร์นส์
Roldan's got to jump right on top of him.
Well, if I was Hearns, I'd start moving, try to move Roldan back, step inside of those looping punches.
นี่ครับโรดัน นี่ก็ขว้าง overhead นี่ครับ เข้า กกหูเข้ากรามนี่ครับ
You can't step straight back at all, Mark.
ไปได้ทุกเมื่อเหมือนกันครับเฮิร์นส์
Wonder if that weight loss, that coming back down to the
บวกกันแล้วโอ้โห
middleweight division, kind of lost, weakened Tommy a little bit. That's what Hearns trying to do, catch Roldan coming in,
ยืนแยบเฮิร์นต้องไม่ปะทะครับมา
shoot him with the straight right hand. But like I said, Roldan's awkward and he's a little quick.
โรดันนี่ ก็ มี ขวายาวๆครับ เฮิร์นถูกซ้าย คล่อม
Roldan is now bleeding from the nose.
1-2 โอ้โหเข้ากรามสวยครับโรดันยังทนได้ลุยครับมาเอาครับขว้างขวาเข้ากระหมับไปหมัดหนึ่ง นี่ก็ กาจะวัดดวงเลยครับโรดัน จวง
Now you see how <laughs> it is in there when you're there with Roldan. He's awkward.
ยืนแยบครับเฮิร์นส์ อยู่กับเชือกหลังแต่เชือกอันตรายนะครับมา
He does better when he's forward,
ดู โคลงเคลงหน่อยครับเฮิร์นส์
Yes.
but he bends his knees and keeps that jab up and down below.
เป็นมวยที่ตัวสูงนะครับ แขนขายาว
He's much more effective when he's
ครับแต่ว่าน้ำ หนัก
bending his own knees.
Another right hand by Roldan,
รูปร่างนี้ค่อนข้างจะได้เปรียบ
right between Tommy's legs.
นักชกในพิกัดเดียวกันนะครับ
And a good left jab landed by Roldan.
ต่อยนี่ไม่ค่อยจะ เสียเปรียบช่วงชกใครครับเฮิ
Now Tommy's starting to throw right hands now.
ร์นนี่ พลังกำปั้น
An effective punch by Hearns would be
ขวานี่เหลือรับประทานครับเอาครับเริ่มจะทุบ
So Roldan's got to go to the body.
โรดันลุยครับ ฮุกซ้ายเอาบวกกันโดนขวาเฮิร์นเข้าไปหมัดหนึ่ง
This is an out-and-out war.
ปลายยกที่3แล้วนะครับ
You can't let Tommy rest out there.
โยก ขวาหมัดหนึ่งส่งท้ายยกที่3ครับ
You've got to pace yourself better, box a little more.
ยกที่ 4 ครับดูกัน
You're going to run out of gas at this pace.
ต่อครับ แต่ว่า มวยคู่นี้
You notice when Hearns came back, he was breathing heavily.
กำหนด 12 ยกครับแต่ยก5 6 7 8 9 10 11 12 ไม่มีครับจบที่ยก
Well, Roldan is so awkward,
นี้ครับจบยังไงครับติดตามชมกัน
he throws from anywhere. He just throws the punches from anywhere. You got to watch Roldan's uppercut.
34 ปีที่แล้วครับ
Hearns is trying to fake now and trying to put the right hand together.
เฮิร์นส์นี่ ก็ต่อยมวยเอาโดนซ้ายเต็มๆเอาเอียงครับเฮิร์นส์โอ้โหเอาแล้วครับ
He's in trouble.
โดนอีกหมัดหนึ่ง ขาปัดไปเลยครับเมื่อสักครู่นี่
Roldan trying to find the target. Good bobbing and weaving by Hearns.
ฮุกซ้ายเต็ม กรามครับแหม
Hearns is hurt.
And he's grabbing Roldan.
นี่ครับ
His legs are still wide.
โดนไม่ ได้ครับเฮิร์นส์มีอาการ วูบวาบ
You can't move away from Roldan quick
โรดัน
You cannot, you've got to move
enough.
ลุยครับมา
into Roldan. As strange as it may seem, as strong as this guy is, if you wait for him, he's going to nail you.
เหมือนจะได้ใจ เลยครับต่อยเฮิร์น ส์ออกอาการ หลังจาก2 ยกแรกนี่โดนไป3นัด
Now Tommy's fighting a fighter now.
คุบเป็นการใหญ่เลยครับโรดันตอนนี้
That's the difference from the caliber that he fought when he won the title in the light heavy.
ลุยครับ ขวาโดนเฮิร์นโต้ขวามา2หมัด
Roldan's keeping his head down now and punching.
แหม โอ้โหบวกกันแต่ละ หมัดนี่
Tommy's doing the wrong thing by hanging on the rope.
ฉวัดเฉวียนครับ
Roldan almost
เฮิร์นส์ไม่โดน
Totally down.
บวกกันเอาโดนเต็มๆครับโรดันเอียง เอาละครับมวยคู่นี้นี่แหม
Roldan is a totally open target standing there, and
ใครโดนใครอยู่ใครอยู่ใครไปเลยครับโอ้โหไม่รู้ใครเลยครับ
Hit him hard.
ต่างคนต่างโดน
Coming in,
อัปเปอร์คัต
and Roldan did not go. That could be significant because he nailed him with his.
มิสเลนครับแยกออกมา ตัดลำตัวครับเฮิร์นทุบขวาขวาอีกมาหนึ่งเอา โรดัน
That's what Hearns should do. A little couple of left hooks.
ทำท่าโดนนี่ทำท่าจะหยุดครับ
Roldan just invites you to hit him.
แต่เฮิร์นนี่ก็โดนไม่ได้นะครับ บวกกันเอาเลยครับ ลำหักลำโค่นทีต่อทีนี่เฮิร์นดูจะ หนักหน่วงกว่าครับ ตัดซ้ายลำตัว
Hearns is trying to throw the uppercut.
ยิงขวาเต็มเต็มรูดลงไปครับโอ้โห สุดจะทานทนไม่ไหวครับโรดันนับครับมิวสเลน
Left hooks to the body. He's not going to get up.
6 7ท่าทางจะไม่ลุกเลยครับโอ้โห
Thomas Hearns has made
10ครับเรียบร้อยโทมัสเฮิร์นครับคว้าแชมป์โลกมิดเดิลเวท WBC มาครองจนได้ครับเป็น มนุษย์คนแรกของโลกเลยครับที่ได้แชมป์โลก 4 รุ่น 4 พิกัดน้ำหนักนะครับไล่มาตั้งแต่เวลเตอร์เวท มิดเดิลเวทซูเปอร์มิดเดิลเวทแล้วก็ไลท์เฮฟวีเวทครับ แต่ว่าย้อนขึ้นไปหน่อยนะครับก่อนหน้านี้นี่ไปยันไลท์เฮฟวีเวทแล้วนะครับแล้วค่อยกลับลงมาครับ โอ้ดีใจจริงๆนะครับโทมัสเฮิร์นนี่เกือบไปนะครับยก 4 นี่โดนของโรดันเข้าไปนี่ขาปัดเป็นเลข 8 เลยครับ
Thomas Hearns, the first man ever to win titles in four different weight divisions. Henry Armstrong failed.
ก่อนหน้านี้นี่
Alexis Arguello failed.
มีอยู่ 3 คนนะครับที่มีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกได้มีโอกาสได้เป็นแชมป์โลก 4 รุ่นนะครับก็คือ เฮนรี่อาร์มสตรองครับ
Right hand right on the chin.
อเล็กซิสอากูเอโยแล้วก็โรเบโตดูรันครับแต่ว่ายังไม่มีใครทำสำเร็จครับโทมัสเฮิร์นเนี่ยเป็นคนแรกเลยครับ นี่เป็นจังหวะ
Here we see it from another angle. Setting him up.
ปิดบัญชีครับ
And here's that. That's why I say you have to step inside those looping punches.
ดูกันอีกที ครับ
That time he stepped inside it.
โอ้โหดูครับ
And there's that straight right hand
กาดซ้ายไม่ ยกครับโรดันโดน
right on the button.
ขวาเข้าไปเต็มกราม
And it says good night.
เลยครับค่อยๆรูดลง
Roldan was tired.
ไป
I think from that body shot is what took all the extra gas that he had in him,
Well, you know,
ดูอีกมุมครับ
took him out, took it out of him.
and there it is again.
He just walked right into it.
เต็ม เต็มเลยครับ
Well, you know, Roldan never doesn't pace himself.
กดเข้าไปเรียกว่าทิ้งจาก
It's either you or him. He just lets it all hang out.
ไหล่ครับเต็มสันหมัดเลยครับหมัดนี้
And when they get down like that, Marv, very seldom they get up.
ก็พลาดหวังไปครับก็หลังจากไฟนี้ครับโรดันก็ ต่อยอีกแค่3ไฟครับไฟสุดท้ายแพ้ไมเคิลนันนะครับในปี 1988 แล้วก็แขวนนวมไปครับ ก็ชัยชนะเป็นของโทมัสเฮิร์นครับ2 นาที 1 วินาทีครับของยกที่ 4 ครับก็เอาชนะไปนะครับและนี่คือไฟต์คลาสสิกสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ